สวัสดีค่ะ มาตาที่สองนะคะ Oh my god ฉันเจอคน สวัสดีค่ะ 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 เจอฉันแน่ เออ มานี่มานี่มานี่ Oh my god อ๋อรู้เทคนิคแล้วอุ้ยห้อง VIP ซะด้วย Very important person หนูเห็นพี่นะคะ ถ้าเราแดดกลับหลังไปแล้วเจอเขา ไม่เจอ เจออยู่นี่ไง
อุ้ยเพชรไปก่อนนะคะเพชรกลัว
โอ้โห อ้าว ไม่ลงไปช่วยนึกว่าลงไปช่วย ไงวะ นั่นไง เอาวงน้อยกว่านี้ ขอบคุณค่ะ ว้ายอ้าวสวัสดีค่ะพี่อ้าวแล้วเขาปล่อยตายเลยเหรอ เอ้ยเออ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 แดกกำลัง นี่ไง สวัสดีค่ะพี่ หนูเห็นพี่นะคะ พี่อยู่ไหน ไปแล้วเหรอ ฉันเห็นอยู่ แม่ไปนู่นแล้ว นี่ไง สวัสดีค่ะ นี่ไง มาอยู่ด้วยกันมา ยังไงเราก็อยู่ด้วยกันแล้ว ยินดีด้วย เอ้ย ง้างตีเซลล์ ว้ายอ้าวติดเก้าอี้อ้าย แล้วมันจะไปทางไหนแหน่บอกแล้วมันจุกง่าย มันจุกง่ายเกิน ขอบคุณค่ะ เออตีมั่วๆโดนได้ไง เฮ้ย เราสามารถบล็อกให้เขาไม่มาช่วยเพื่อนก็ได้นี่ ลืมไปเลย โอเคบล็อก สวัสดีค่ะ เฮ้ย มาช่วยแล้ว โอ้ ไม่น่านะ สวัสดีค่ะพี่ ว้ายไม่โดน เอ้า ขอบคุณค่ะ ไม่มา ไม่ให้มา ไม่ให้มา ไม่ให้มาช่วยเพื่อนไม่ทันแล้ว ช่วยเพื่อนไม่ทันแล้ว ช่วยเพื่อนไม่ทันแล้ว ช่วยเพื่อนไม่ทันแล้วอ้าวรอหลุมแน่เลย แล้วหลุมอยู่ไหนโคน หลุมไม่อยู่นี่ต้องรีบเดินหาละ อยู่โน่นมีไหม มี ตรงนี้แหละหลุม นี่ไง สวัสดีค่ะ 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 ถอยหลัง เจอ นี่ไง เห็นไหม เราเป็นผีใจดี เราปล่อยคนด้วย เย่ ขอบคุณค่ะ